Hello everyone หนูนามาแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็มากับช่วงสปอยwebtoon กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาเป็นเรื่องที่เรารักอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
Okay.
แล้วต้องกล่าวด้วยว่าเราอ่านเรื่องนี้มายาวนานมาก ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่คิดจะอ่านหรอกเพราะว่าลายเส้นแม่งประหลาดมากเลย แต่เฮ้ยเนื้อเรื่องดีนะทุกคนอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง Toy-Preorder กันนะคะ มาทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องนี้นะมันมีชื่อเรื่องว่า บันทึกครัวค่ายทหาร แล้วก็อย่างที่เราว่าไปอ่ะเออตอนแรกไม่ได้คิดหรอกว่าจะอ่านเฮ้ยว่าเพราะว่าอะไรเส้นมันประหลาดมากแต่อ่านไปอ่านมาอ้าวสนุกสนุกเฉยเลย คืออย่างนี้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องประมาณว่าตัวพระเอกเนี่ยอ่าเขาได้ระบบมาช่วยเป็นหน้าต่างอะเนาะแล้วก็คอยสอนคอย train พระเอกว่าจะทำอาหารได้ยังไงให้มันอร่อย แล้วพระเอกเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้การทำอาหารหรือประเมินคนที่ทำอาหารหรือคนทั่วไปได้ด้วยค่ะว่ามีความสามารถในเชิงอ่าการ cooking อะเป็นยังไงบ้างอะเนาะเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบแนวเรื่อยๆแนวไลฟ์สไตล์ค่ะประมาณว่าเอ่อพระเอกเนี่ยอยู่ในค่ายทหารใช่ไหมฉะนั้นเขาก็เลยต้องใช้ทักษะการทำอาหารเนี่ยแหละเอาชนะอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นอีรุ่นพี่ขี้แกล้งนะคะไอ้หัวหน้าหัวหน้าขี้อิจฉานะคะหรือการแข่งขันต่างๆเอาเป็นว่าอุปสรรคของพระเอกเยอะมากๆกระทั่งคนจะขโมยสูตรทำอาหารทุกคนโอ้โฮคือบอกเลยว่ารวบรวมรวมทุกอย่างเลยอารมณ์แบบเป็นเหมือนโดนรับน้องในค่ายอะทุกคนนึกออกใช่ไหมแต่ด้วยความที่พระเอกเป็นคนดีนะคะแล้วก็มีระบบมาช่วยมีรุ่นพี่ที่ดีก็เลยทำให้แบบผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ด้วยดีค่ะก็คือเป็นเรื่องเรื่อยๆที่เอ่ออ่านแล้วสนุกฉะนั้นคนไหนที่กำลังมองหาเรื่องแนวทำอาหารอะเนาะแล้วแบบว่าอ่านเพลินๆอย่างเงี้ยหนูแนะนำเรื่องนี้เลยนะคือตอนแรกทุกคนอาจจะแบบเมินไปก่อนเพราะว่าเฮ้ยลายเส้นแม่งประหลาดมากแต่ว่าสนุกสนุกเป็นเรื่องที่เราอ่านอ่านได้เรื่อยๆค่ะไม่ได้รู้สึกแบบว่าเออน่าเบื่อหรือหนืดอะไรเป็นเรื่องที่แบบว่าเล่าเล่าถึงเหตุการณ์ทีละอย่างที่มันเกิดขึ้นมาแบบทีละเล็กทีละน้อยอะเนาะก็สนุกดีคนไหนที่ยังไม่เคยอ่านเรื่องนี้ก็ลองเปิดใจอ่านกันดูนะคะเสียดายอย่างเดียวเรื่องนี้นะคะอ่านตอนใหม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไรก็webtoonถ้าเกิดได้ยินก็ฝากเพิ่มหน่อยนะคะอันนี้นักเปย์นักเปย์เปย์มาตั้งแต่เริ่มเลิกเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวคนไหนที่ชอบนะคะการเล่าสปอยการ์ตูนแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะของเพจ Toy-Preorders Channel จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆอัปเดตนะคะทุกคนกดหน่อยนะกดสิกดหรือยังบ๊ายบาย